ทุกคนนะครับมี 3 ข้อที่จะทำให้ ChatGPT มันทำให้คุณขายดีได้ อันแรก คือ ให้มันตั้งชื่อสินค้าให้ แล้วคุณต้องมีวิธีการสั่งมันด้วยนะ เดี๋ยวรายละเอียดจะไปสอนในคอร์สนะครับ สอนในคอร์สชื่อว่าขายดีเพราะใช้ ChatGPT เป็นนะครับ คนส่วนใหญ่ใช้ ChatGPT ไม่เป็น คนส่วนใหญ่ก็ถามเขาแล้วมันก็ได้คำตอบอะไรมาไม่เห็นดีเลยอะแล้วก็หยุดแล้วก็เลิก คุณไม่รู้จัก train เขาคุณจะผมใครที่มาเรียนเดี๋ยวผมจะสอน train ให้นะครับ ข้อแรกคือให้เขาตั้งชื่อให้ ผมบอกได้เลย คนส่วนใหญ่ตกม้าตายเรื่องนี้นะครับคุณธุรกิจคนไทยที่ไม่รุ่งเพราะว่าตั้งชื่อไม่เป็นนะครับ ผมสอนเรื่องนี้มา เป็น ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วอ่ะเคยเปิดคอร์สชื่อว่าตั้งชื่อดังตังหลายล้าน เพราะอะไร เพราะผมตั้งชื่อคอร์สตั้งชื่อหนังสือตั้งชื่อสินค้าของให้ตัวเองนะเป็นร้อยร้อยชื่อแล้วก็ตั้งให้ลูกศิษย์ด้วยเป็นร้อยร้อยชื่อ ชื่อดีมันดึงดูด บางชื่อเนี่ยอย่างชื่อหนังสือนะครับ บางชื่อเนี่ยตั้งชื่อไปเว้ย ตอนแรกไม่มีคนดู ตอนแรกเงียบ ผมเอากลับมา แล้วก็เปลี่ยนปก เปลี่ยนชื่อ ขายดี แค่เปลี่ยนชื่อเนื้อหาข้างในเหมือนกันหมดเลย
ใช่ ใช่เหมือนที่อาจารย์บอกชูลี่ไง
ใช่เนี่ยพี่ผมก็บอกจูลี่ ให้ไปเปลี่ยนชื่อหนังสือ
ชูลี่แชร์เลยใช่
ใช่ไหม เช่นอะไรบ้าง
แค่โอ้โหแต่ก่อนเนี่ยก็คือเวลาชูลี่ทำอีบุ๊กนะ แล้วโปรโมทตั้งหลายทีนะเงียบกริบเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าชื่อคือมันไม่โดนคือชื่ออ่านแล้วแบบว่า
เฉยๆ
เฉยๆไม่ได้แตกต่างจากตลาดแล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าคือชื่อเนี่ยมันมีวิธีการเขียนชื่ออยู่นะที่มันเหมือน approve มาแล้วว่าสิ่งที่มันจะอยู่ในหนังสือเนี่ยคือจริง
ใช่
อืม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่ง
อันนั้นคือการันตีเลยอ่ะ
วิธีการตั้งหัวข้อคลิปนะอันที่สองอย่างที่ผมให้มีอันนึงให้ของขวัญชูลี่ว่าชูลี่ไปทำคลิปนี้นะชื่อนี้นะคลิปอันนี้ชื่อว่า ตอนนั้นชูลี่ยังไม่ดังขนาดนี้นะตอนนั้นผมบอกว่าชูลี่ไปทำคลิปนี้ ชื่ออะไรนะ
อย่าแต่งตัวแบบนี้
อย่าแต่งตัวแบบนี้
ให้ครูชูลี่เห็นอีกนะ
ให้ครูชูลี่เห็นอีกนะ
อืม
ในอันนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรมันบ่งบอกความเป็น expert ของฉันมันเป็นความเชี่ยวชาญของฉันทั้งที่คนไม่รู้จักเขาคือใครแล้วอย่างหนึ่งคนไม่รู้จักว่าครูชูลี่คือใครตอนนั้นน่ะแต่ตอนนั้นคุณถึงบอกว่าพอหัวข้อมันเว้ยมันบอกว่าหัวข้อมันประมาณบอกว่า
อย่าให้ครูชูลี่เห็นอีกนะมันเหมือนสั่งการใช่ไหม
คนมัน แล้วคน
คนเลยตกใจเลยว่าใครเนี่ยใครคือครูชูลี่ก็ดังเลย
ใช่ ไม่แล้ว เขาคิดว่าเขาตกกระแสป่ะเนี่ยไม่รู้จักครูชูลี่ get ป่ะแล้วผมบอกแบบแต่มันต้องมีกลิ่นอายของความเล่นด้วย
นั่นน่ะสิ ใช
ไม่ใช่กลิ่นอายข่องความหยิ่งผยองหรือกลิ่นอายแบบดุหรืออะไรสักอย่างแต่มันให้พี่บอกกำชับบอกหน้าปกมันต้องดูเล่น
อืม มี mood and tone แบบนี้ดูสนุกดูแบบขี้เล่น
นะ ใช่ นี่คือ key นะครับทุกคนถ้าคุณอยากจะให้ขายดีด้วย ChatGPT คุณจะต้องรู้วิธีการสั่งมันวันในคอร์สนะครับคอร์สใหม่ชื่อว่าเอาขึ้นเอาโปสเตอร์ขึ้นเลย ในคอร์สใหม่ชื่อว่าขายดีด้วย ChatGPT เนาะผมจะให้ 40 เทคนิคนะครับ 40 เทคนิคทำยังไงที่จะขายดีด้วย ChatGPT เมื่อกี้ให้ไป2แล้วนะแต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดว่าทำยังไงครับอันแรกให้มันตั้งชื่อสินค้าให้ อันที่สองให้มันเขียนหัวข้อให้ปังๆนะครับ ผมเนี่ยตั้งหัวข้อตั้งชื่ออะไรมาเยอะมากแล้วแบบ บางทีเนี่ยยังต้องพึ่ง ChatGPT เพราะแต่ว่าผมรู้วิธีสกรีนมันว่าเฮ้ยหัวข้อ ดีๆ ใส่หัวข้อไหนมันดี หัวข้อไหนมันไม่ดี คุณไม่ได้เชื่อมันทุกอันนะ ChatGPT ไม่ได้เชื่อเขาทุกอัน
อืม
ขนาดแซมอัลแมนเมื่อกี้ยังมีข่าวมาเลยแซมอัลแมนยังงงเลยบอกว่า เฮ้ยทำไมคนเชื่อ ChatGPT กันขนาดนี้แซมอัลแมนเป็น
อืม
CEO ของ OpenAI นะครับ ซึ่งผลิต ChatGPT มา
อ๋อ เขายังบอกแบบนี้เลย
เขายังบอกว่าทำไมคนมันเขายังงงเลยบอกทำไมคนมันเชื่อ ChatGPT กันขนาดนี้
อืม
ก็แต่เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับ คุณจะต้องมีวิธีการสกรีนหัวข้อ แล้วผมจะสอนในคอร์สครับ ขายดีเพราะ ChatGPT ใช้ ChatGPT เป็น
อืม
ไม่ต้องเก่งด้วยนะ ผมว่าไม่ได้บอกว่าต้องเก่งนะถึงจะขายดีได้ no คุณแค่ใช้เป็น ถ้าใครสนใจนะครับ คอร์สนี้ราคาเท่าไหร่ ขายดีวันนี้จะ มีข้อเสนอเจ๋งๆ มา 2 คอร์สนะครับ ขายดีเพราะ ChatGPT เป็นคอร์สออนไลน์ใหม่นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึงเป็นคอร์สออนไลน์ใหม่เหมือนกัน Personal Brand
แสนง่าย
Personal Brand แสนง่ายด้วย AI นะครับ ขายดีเพราะ ChatGPT สำหรับคนที่ไม่อยากออกกล้องก็ได้ นะครับ ไม่อยากออกกล้องก็ได้นั่งอยู่ข้างหลังกล้องนะครับ
ใช่
แล้วก็สำหรับ Personal Brand คือยิ่งถ้าคุณมี Personal Brand คุณยิ่ง ทำให้ยิ่งแบบทำให้มันเร็วขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็
เร็วขึ้น
Personal Brand สำหรับคนที่ personal brand คืออันนี้สามารถสำหรับคนที่อยาก คือออกกล้องได้นะครับ ไม่หมายที่อยากออกกล้องและอยากออกกล้องด้วย
จริงๆได้ทั้งสองอย่างสำหรับใครที่ไม่อยากออกกล้องนะคะก็เรียนได้และถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกพร้อมแล้วที่จะออกกล้องคุณก็เอาไปใช้ได้ทันทีคุณชูรี่บอกแบบนี้เลยนะคะ
อืม อืม อืม
ใครที่อยากรู้เคล็ดลับอันนี้นะคะมาเจอกันนะ
อืม
สองคอร์สนี้ขายดีเพราะใช้ ChatGPT เป็นนะคะกับ
อืม
Personal Brand แสนง่ายนะคะ
อืม
ลงทะเบียนแบบ Super VIP มีแบบ 2 วันและ 3 วันนะคะถ้า 2 วันจากราคาเต็ม
อืม
300,000 วันนี้ลงทะเบียนเพียงแค่ 190,000 บาทนะคะสอนแบบจับมือทำเลยอาจารย์ช่วยคุณคิดนะคะเหมือนคุณได้สูตรสำเร็จไปเลยนะคะส่วนใครที่เรียน
อืม อืม
3 วันนะคะจากราคา 590,000 วันนี้ลงทะเบียนเพียงแค่ 290,000 บาทนะคะ
อืม
จับมือทำเลยแล้วก็คิดให้ด้วยนะคะคุณจะได้เริ่มลงมือทำเลยคือความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้เริ่มลองทำไปก่อน จนแบบว่าเริ่มชำนาญพอคุณกลับไปบ้านคุณแค่ทำซ้ำครูบอกแบบนี้นะทำซ้ำเหมือนเขียนกอไก่อะคุณมาเขียนเป็นที่นี่
อืม อืม
แล้วพอกลับไปบ้านคุณไปเขียนซ้ำเดี๋ยวกอไก่ของคุณจะสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วง่ายขึ้นเรื่อยๆด้วยครูบอกแบบนี้เลยเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่ทำไม่ได้เนี่ยเพราะคุณไม่เคยเริ่มแบบถูกต้อง
อืม
พอมันเริ่มแบบยากๆเนี่ยคุณจะถอดใจจริงป่ะลองถามตัวเองว่าคุณเริ่มมากี่ครั้งแล้วแล้วรู้สึกว่าทำไมมันไม่ได้สักทีเพราะวิธีการเริ่มของคุณเนี่ยมันอาจจะยาก แต่ถ้ามาเจออาจารย์เนี่ยจะรู้เลยว่าวิธีที่มันง่ายนะแบบที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเนี่ยทำยังไง
อืม
คุณแค่ลองมาที่นี่นะแล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายเหมือนที่ชูรี่เป็นมาก่อนที่ชูรี่ปฏิเสธการใช้ AI เนี่ยมาตั้งนานแล้ว
เหรอ
จนแบบว่ามาเจออาจารย์เนี่ยแล้วแบบคือเห็นคาตาเลยว่าฮะมันง่ายแบบนี้ คือ
อันแน่
มันพอมันเป็นแบบเนี้ยมันเลยทำให้ชูรี่แบบว่า มันเห็นคาตา
แล้วนี่พอหลังจากวันนั้นนางไปทำเกือบล้าน นางไปทำเกือบล้านสุดยอดเลยอะ
แต่ก่อนทำอีบุ๊กนี่ชูรี่แบบโอ้โหนานมากเลยกว่าจะอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นมากว่าจะได้นี่คือแบบ3 เดือนอะเดี๋ยวนี้คือวันหนึ่ง3เรื่องก็ได้
ใช่
<laughs>